สวัสดีครับ ชาว Gen X ทุกท่านนะครับ ผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับ วันนี้เรามาดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ ด้วยอาหารเช้า ผมยกตัวอย่างมาให้ดูอาหารเช้าของผมนะครับ ในมื้อนี้นะก็จะเป็นปลาทอดนะครับ โดยที่ปลาทอดก็ใช้หม้ออบลมร้อนนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับ แล้วก็สามารถทานได้ทั้งกระดูกเพื่อเราจะได้รับแคลเซียมได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็จะมีไข่ดาว ไข่ดาวก็ใช้น้ำมันเพียงนิดหน่อยนะครับ ใช้แล้วทิ้ง ใช้แล้วครั้งเดียวนะครับ อย่าใช้น้ำมันซ้ำๆนะครับ สุขภาพของเราสำคัญมากๆนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นกาแฟดำนะครับ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีมเทียม กาแฟดำนี่สุดยอดนะครับ เป็นอาหารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สามารถ burn ไขมันสะสมได้ด้วยนะครับ หลังจากทานมื้อเช้าแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเน้นคาร์โบไฮเดรตนะครับ เน้นโปรตีนเต็มๆนะครับ แล้วเราก็มีเวลาว่างนิดหน่อยไปออกกำลังกายนะครับ ซึ่งกาแฟดำจะช่วยให้เรานั้นเผาผลาญไขมันสะสมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากจะมีสุขภาพที่ดีแล้ว ยังลดรอบเอวได้ด้วย โอเคไหมครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ